สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ไอพาพี่โหน่งเนี่ยนะคะ เข้าไปในเมืองโกเทนเบิร์กนะคะ โดยไปกันเองสองสาวนะคะ ก็เริ่มต้นจากนั่งรถบัสจากบ้านแล้วก็มาต่อรถ tram ค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่รถ tram นะคะกำลังจะมุ่งหน้าสู่โกเทนเบิร์ก พี่โหน่งสู้ตายเลยค่ะ
นั่งรถแทรมครั้งแรก โอเคไหม ใส่แมสด้วยนะ พาทุกคนเดี๋ยวพาพี่โหน่งไปปล่อยโกเทนเบิร์ก
มีความสุขมากๆขอบคุณนะคะ จุ๊บจุ๊บ
ค่ะ
จุดแรกที่เราเข้าไปถึงนะคะ ก็คือโรงแรมคาริออนนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าสถานีรถไฟเมืองโกเทนเบิร์กนะคะ เราก็เดินถ่ายรูปเดินชมดอกไม้อยู่บริเวณนั้นสักพักหนึ่งนะคะ
จริงนะป้า แล้วก็นี่ดอกไอเขาเรียกดอกอะไรนะไฮเดรนเยีย แต่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งคือ ตัวนี้กลีบเขาจะเล็กหน่อย ป้าโหน่งอยากกินชูโรส
อืม
ที่เขาแบบมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออไปนะ
ไปไหมอ่ะไปก็ไป ป้าโหน่งโดนตุ้มตะตุ้มตุ้ยน่ะนะเห็นแต่ข้างหลัง นางสู้ตายนะ อันนี้พาเข้ามาในสถานีรถไฟค่ะ จะให้มาดูบรรยากาศ ว่าสถานีรถไฟของโกเทนเบิร์กเป็นยังไง อืมป้าโหน่งนี่ผมดกดำมาก อืมป้าอยากยืนตรงนี้เหรอ ได้ได้
หลังจากออกมาจากชานชาลานะคะ ออกมาจากสถานีรถไฟเราก็จะเข้าไปที่ห้างนูชตอนค่ะ แล้วก็ไปนั่งทานกาแฟกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Espresso House คาปูชิโน่สวยมาก อู้ไม่อยากกินเลยอ่ะ น่ารัก <laughs> รูปหัวใจ
เรานั่งคุยกันอยู่ที่ Espresso House นานมากเลยค่ะ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็พากันเดินออกมาจะพาพี่โหน่งไปเดินดูสวนสาธารณะค่ะ
หนูถ่ายรูปไปแล้วแหละ แต่ว่าหนูถ่ายคลิปสั้นๆ <laughs> โอเค อยากปั่นมากแต่ไม่กล้า เอาไงป้าจะโพสท่าไหน เอาท่านั้นเนี่ย อ่าโอเคได้ได้สวนสาธารณะ ใจกลางเมืองโกเทนเบิร์ก ซึ่งพี่โหน่งนั้นก็อยากจะถ่ายรูปกับรูปปั้น <laughs> ได้เลย รูปปั้นนี้นะคะ รูปปั้นของกุนวูสเวนซวนลุนสควิตอ๋อ เหมือนประมาณว่าอาจจะเป็นลูกหลานของเขาก็ได้ค่ะ ที่ทำรูปปั้นนี้ขึ้นมาให้กับคนที่ชื่อกุนวูเนี่ยค่ะ แต่เขานามสกุลเดียวกันนะ อาจจะเป็นญาติหรือเป็นลูกสาวอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ อืม ไหวไหมไป <laughs> มันไม่บิน <laughs> ปะนอง <laughs> ขอโทษ มันมันเชื่อง <laughs> มันกินอย่างเดียวมันไม่สน มันเริ่มบินแล้วป้า บินละ ไหน มันไม่บิน ไหนอะ โอ้ยมันมองไม่เห็นนะป้าหนูหนูอยู่ขอบติดขอบ แต่ไม่เป็นไรหนูถ่ายบ่อยแล้วตรงถนนเส้นเนี้ย
อืม
ก็คือจะเป็นสีเขียวยาวไปยาวไป
เดี๋ยวจะแชร์ แชร์พี่ด้วย
โอ้ยป้าโหน่งวันนี้ได้ขึ้นรถ tram แล้วก็รถบัส แต่รถบัสสายนี้ยาวมากเลยนะ
อ่าขอบคุณนะคะที่พามาเที่ยว
โอ้ทุลักทุเลมากค่ะวันนี้ เพราะว่าฝนก็ตกตอนนี้พอดีที่เรากำลังจะกลับบ้าน ป้าโหน่งจะชอบตึกเนาะ
ใช่ตึกสวยมาก
ดีจังเลยเนี่ยนั่งไปก็ได้ดูตึก พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกเราก็ออกแต่เช้า พานั่งรถรอบเมือง
อ่า
นั่งไปเรื่อยๆสายไหนก็ขึ้น
ไม่ต้อง worry ไม่ต้องสติ๊ก
<laughs> ทิ้งเงินเดินไปที่บ้าน เขาคงจะดีใจนั่นแหละ
ไอ้สองตัวนี่ออกไปสักที
ไม่มีเสียงรบกวน ฉันได้นั่งทำงานแบบสบายๆ
สบายสบาย
แต่ไม่มีคนทำกับข้าวให้กินนะ ทำเอง
ดูนี่ก็สวยนะ
เออ มุมนี้ มุมนี้ เอ๊ะ ตรงนี้มันจะมีร้านแขกอยู่ฝั่งนี้ที่
นะ
น้องก้อยเขาพาไปซื้อผักอะค่ะ
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นมุม มุมขวามือ อุ๊ยตายแล้วป้าโหน่งกลิ่นชะอมออกแรงมากเลย
เออ
ป้าโหน่งได้กลิ่นไหม
ใช่
เออว่ะ ดีแล้วนะที่เรานั่งตรงนี้
นั่งนั่งข้างใน
เอ้ยร้านแขกอยู่ตรงไหนอะนี่นี่นี่ร้านแขกนี่ไง
เออ
ใช่ไหม
เออเออเออ
เออ ไม่รู้ ถามป้าทำไมล่ะ
เออใช่
เออ แค่นี้ก่อนนะ
และการเดินทางวันนี้นะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เราถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
อ๋อ กดแล้วกดอีก โอ้แขนบวมมากค่ะ อันนี้เป็นอาหารมื้อที่สองเนาะ ก็จะมีลาบไก่นะคะ ลาบไก่ก็จะเป็นปฐมเนาะ มันไม่ค่อยเผ็ดมากหรอก แต่ส้มตำนะเผ็ด ทุกคนพี่โหน่ง request อ่าจะเอาน้ำเยอะๆ ก็เยอะพอสมควรอยู่ แล้วก็แกงเห็ดผึ้งหวานของเราก็ยังคงยืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ โอเคพี่โหน่ง varsågod ป้าโหน่งกินอะไรนะคะ ชูโรสใช่ไหมชูโรส ชูโรสมีอ่า โรยน้ำตาลกับ cinnamon นะคะ ก็คืออบเชยนั่นเอง แล้วก็ไอติม แบบว่า แล้วก็โดนัท คือกินแบบไม่กลัวเบาหวานขึ้นเลยทุกคน ในวันที่อากาศมืดครึ้ม เราสองคนก็มานั่งกินไอติมแล้วก็ชูโรสป้าโหน่งก็ กินแบบไม่กลัวเบาหวานเลยทีเดียว ไม่กลัวเบาหวานขึ้นเลยนะคะ ไอก็อยู่ดีๆนั่งรถรถแทรมมาทุกคน
ต้องนั่งตรงนี้
ไอไอไออย่างแรงอยู่ดีมันก็ไออ่ะทุกคน
ตัวตึกตัวนี้สวย
แต่ไอก็ยังมากินชูโรส อืม อร่อย ตัวนี้ โรยน้ำตาลแล้วก็ ผงอบเชยอร่อย อืม เรานั่งอยู่หน้าโรงแรมคาริออน คาริออนนะคะ คาริออน ชอบตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ สถานีรถไฟแล้วก็อยู่ใกล้ ที่ที่จะขึ้นรถแทรมนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้อ่ะเขาจะมีที่ให้เราล็อกรถจักรยานด้วยอ่ะ มันดีอ่ะ อืม เป็นเสาเป็นเหล็กนี้เลย อย่างนี้ อุ้ยแดดมาแล้วพี่โน่ง ถ่ายอยู่ครับ ถ่ายอยู่ครับ ก็นี่สายสองเรานั่งมา เรานั่งรถแทรมสายสองมาจากเมินดอนนะคะ ก็มาลงโกเทนเบิร์ก โอ้โห ความรู้สึกดีมากเลยแดดอุ่นๆมาแล้วป้าโหน่ง ตอนนี้บ่ายโมงสามสิบเจ็ดนาที อืม
หลังจากที่ทานขนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ซื้อตั๋วค่ะ เดินทางไปที่เกาะแห่งหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเกาะเอิกเกเรอร์นะคะทุกคน การเดินทางนะคะ เราก็จะนั่งเรือเฟอร์รี่นะคะ ข้ามไปก็จะไปถึงเกาะเฮอเนอะก่อนนะคะ หลังจากไปถึงเกาะเฮอเนอะแล้ว เราก็จะนั่งรถเอ่อรถบัสนะคะ ไปที่เกาะเอิกเกเรออีกทีหนึ่งนะคะ
ท้องฟ้าเป็นใจเนาะ เกาะ อันนี้กำลังลงจากเรือเฟอร์รี่ พี่โหน่งอยู่ไหน พี่โหน่งอยู่โน่น <laughs> พี่โหน่งมาแล้ว <laughs> เย่ เราถึงเกาะเฮอเนอะ เดินช้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือที่เกาะเอิกเกเรอแล้วนะคะ มาถึงไอก็หิวก็เลยซื้อกาแฟแล้วก็ขนมค่ะ เสร็จแล้วก็เดินชมรอบๆเนี่ยค่ะ
เป็นไกด์ที่แบบโกโก้เอาเอามุมนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ โอเค โอเค
ถือว่าวันนี้ไอกับพี่โหน่งโชคดีมากๆเลยนะคะ ก็คือฝนไม่ตกตอนที่เราอยู่ที่เกาะ แล้วก็แดดทอแสงค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แค่ได้เห็นท้องฟ้าที่สดใส ก็ถือว่าเราโชคดีมากๆค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ